สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟัง FC ที่น่ารักทุกคนนะคะ เมื่อวานนี้ไม่ได้ทำ topic นะคะ หลับน็อกสลบ วันนี้มี topic <coughs> ก่อนนอนฟินฟินระมุนต่อใจ ค่ำคืนวันอาทิตย์เข้าสู่เช้าวันจันทร์นะคะ เรามาดูซิว่าพลังงานเนี้ยเป็นพลังงานความเหงาเศร้าคิดถึงของใครบางคนส่งให้คุณผู้ฟังได้ ให้นางฟ้าสื่อสารผ่านไพ่บอกเล่า 90 ว่าเขาเป็นเช่นไร เขารู้สึกยังไงกับคุณ เขาสุขสบายดีไหมนะคะ คนที่คุณปล่อยมือ move on จบความสัมพันธ์กับคุณไปแล้วนั้น ตอนนี้เขารู้สึกเช่นไรนะคะ พลังงาน3ใบที่นางฟ้าหยิบได้นะคะ ก็ไม่รู้สินะ พี่ไพ่เนี่ยทำไมถึงได้แบบว่าดื้อดึงดึงดัน Two of Cups Eight of Wands นะคะ Ten of Pentacles ค่ะ คนที่คุณปล่อยมือตัดจบ move on ตอนนี้ชีวิตเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ Eight of Wands หนึ่งไม้ใหญ่ เขาอยากบอกว่า ทุกอย่างเนี่ยมันหายวับไป มันหายวับไปกับตาเลย ในวันที่ไม่มีคุณอยู่ในชีวิตเขาอยู่แล้ว มันเหมือนเขาต้องทำตัวเป็นเบบีตั้งไข่ ตั้งใจ หรือว่าตั้งมั่น กับความรู้สึกที่แบบว่าต้องแบกรับอะ Eight of Wands มันจะเริ่มยังไงดี คิดถึงจังเลย ออกมาบวกด้วย Two of Cups กับ 10 เหรียญ ยังคงคิดถึงยังคงวนเวียนคู่ ที่ฉันไม่สามารถที่จะออกจากหัวใจได้ เขามองว่าคุณคือคนที่ไม่ยอมปล่อยเขาหรือเปล่า คุณทำอะไรใส่เขาหรือเปล่า ทั้งที่เราไม่ได้คุยกันแต่ว่าความรู้สึก passion ที่มันดึงดูด อยากรับรู้เรื่องราวของเธอไปส่องหน่อยสิ ส่องโซเชียลของเธอ เธอก็ไม่เห็นโพสต์อะไรเลย ส่องข้อความ ส่องไลน์ ส่อง message คุณก็เงียบนิ่งสงบ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ภายใต้ความสงบเงียบนิ่งลึกลับ ดำดิ่งหายไป เหมือนเสมือนว่าเขาเนี่ยเป็นอากาศล่องลอยแบบไม่มีตัวตนในชีวิตคุณแล้วใช่ไหมนะคะ คนที่จบไป move on คนที่คุณปล่อยมือ ตอนนี้เขาอยากบอกว่า เธอ ฉันไม่เคยลืมเธอเลย ฉันยังรักเธอเสมอ วันที่เราจากลาเลิกลาบอกลาบอกเลิกกันนั้นน่ะ ฉันไม่ได้อยากเดินไปจากชีวิตเธอเลยนะ แต่ด้วยสถานการณ์บีบบังคับ ด้วยสภาวะแกปของความสัมพันธ์ที่มันห่างกันด้านอายุ ฐานะ วรรณะ หรือระยะทาง มันทำให้เขาอาจจะแบบถอดใจปล่อย ยอมให้คุณไปเติบโต ให้คุณได้ไปเจอสิ่งที่ดีกว่า แต่สถานการณ์ในชีวิตความสัมพันธ์ของเขาตอนนี้นิ่งมากเลยค่ะ โฟลเขาไม่เปิดใจให้ใครเลย เขาปิดเขารูดซิปหัวใจ เขารู้สึกว่าเขาจะไม่ให้ใครมาล้อเล่นกับความรู้สึกเขาอีกแล้ว แค่เลิกกับคุณจบกับคุณ hurt กับคุณเนี่ยก็เจ็บปางตายแล้วนะคะ กว่าเขาจะแบบว่าโอ้ดีดตัวขึ้นมาต่อสู้กับโชคชะตา ต่อสู้กับความเป็นจริงในวันที่มันไม่มีคุณอยู่แล้วเนี่ย เขาก็เหนื่อยพอแล้วค่ะ คนคนนี้นะคะ ในวันที่ไม่มีคุณ move on ตัดจบจากคุณ เขากลายเป็นคนที่แบบว่าเงียบ introvert ซึมเศร้า ไม่เปิดใจ ไม่เข้าสังคม ใครทักหาเขาโทรหาเขา เขาก็เหมือนแบบเลื่อนลอยอะ่ะ เหมือนแบบคิดว่าคุณยังจะติดต่อกลับมา ขับรถฟังเพลงทำงาน เมื่อเพลงไหนที่มันเกิดขึ้นคล้ายๆว่าคุณกับเขาเคยฟังร่วมกันนะคะ ทำงานไปน้ำตาก็หยดแหมดหน้าคอมพิวเตอร์ อ้าว ทำไมนึกถึงคุณล่ะ กินข้าวอยู่นะคะ ภาพแบบเสียงหัวเราะ การแย่งกินอาหาร คุณอาจจะชอบแย่งกินของโปรด แย่งกินกุ้งเขา จับไข่แดงเขา เวลาเขาสั่งกะเพรา เขารู้สึกว่าภาพเหล่านั้นนะ มันอัดกระแทกความทรงจำเขา มันทำให้เขาแบบ เสียใจ หัวใจแตกสลาย ลืมคุณไม่ได้ เลิกคิดถึงคุณไม่ได้เลยทำไมหนอจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงต้องทำให้เขากับคุณต้องจบกันแบบนี้พรากจากกันทั้งที่ยังรักกันมากนะคะ วันที่เขายอมปล่อยมือคุณหรือคุณยอมปล่อยมือเขาอาจจะแบบว่าเปิดใจคุยกันว่าเธอเราว่ามันไปกันไม่ได้นะ passion การงานหรือว่าทุกสิ่งอย่างที่มันเกิดขึ้นระหว่างเธอกับเรามันไปกันไม่ได้พอเถอะต่างคนต่างหยุด stop ไปเติบโตไปเจอสิ่งที่ดี เขารู้ว่าคุณเนี่ย10เหรียญนะคุณมีความสุขรักชูดูไฮโซโบใหญ่ดูมีความสุขมีคนเข้าหามีป๋าใจดีอยากเปย์คุณมากมาย มีแบบครอบครัวที่คอย support offer เขารู้ว่าวันที่คุณไม่มีเขาอ่ะคุณสุขสกาวพร่างพราวอยู่บนฟ้าอยู่แล้ว แต่เขานั้นน่ะ การเงินก็แย่การงานก็ติดติดขัดขัดสุขภาพก็ไม่ค่อยโอเคแถมจิตใจดำดิ่งค่ะ การอกหักการเจ็บปวดการเลิกลาจากคุณครั้งนี้มันทำให้เขารู้สึกสั่นสะเทือนแล้วก็หัวใจสลายไม่มีแรงนะคะบางครั้งเขารู้สึกห่อเหี่ยวท้อไม่มีกำลังใจไม่มีคนคอยถามว่าเป็นยังไงบ้างเหนื่อยไหมกินอะไรหรือยังดูแลตัวเองด้วยนะอย่าขับรถเร็วนะอย่า กินแอลกอฮอล์เยอะนะอย่าใช้สายตาเยอะความห่วงใยในอดีตที่คุณเคยมีกับเขานั้นมันยัง rerun เข้ามาอัดกระแทกความทรงจำคุณงามความดีสิ่งดีๆความจริงใจที่คุณเคยมีให้นั้นมันยังวนเวียนวนเวียนค่ะ แล้วมันเลยทำให้เขา move on ไม่ได้ลืมคุณไม่ได้ตัดใจจากคุณไม่ได้และให้ใครมาแทนที่คุณไม่ได้เลยเขาเหมือนโดนสาป สาบอยู่ในบ่วงแห่งความรักที่มันมีคุณวนๆเวียนๆอยู่ในนั้นน่ะ หลายครั้งนะคะเขาฝันถึงคุณ เขานึกถึงคุณ เขาใช้กฎแรงดึงดูดกับคุณ เขาก็หวังว่าคุณจะรับรู้พลังงานความคิดถึงที่มันไปตามคลื่นเสียงแห่งหัวใจของเขาเนี่ย หวังว่าคุณจะรับรู้ได้ ว่าเขาเหงา เขาอยากกอด อยากอ้อน อยากง้อ อยากขอโทษ อยากเจอคุณอีกครั้งหนึ่ง ยังแอบนัดพบเจอกับเธอ บางคืนในฝัน เขาหวังว่า <coughs> การที่เขาแอบนัดเจอคุณไปหาไปแบบว่าใช้พลังงานแบบ wisdom กับคุณในความฝันนั้นน่ะ มันน่าจะสื่อสารถึงคุณได้ <coughs> มันไม่ใช่แค่เขาคิดไปเองคนเดียว เขาหวังว่าคุณคงรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนของหัวใจ ความคิดถึงจิตวิญญาณ Eight of Wands นะคะ เป็นไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีแต่หน้าแล้วก็มีเหมือนแบบตาที่3อยู่ตรงกลาง เหมือนแบบเขาเบิกเนตร เขาเปิดจักระ เขารับรู้แล้วว่าความรักเนี่ย ถ้าหากว่ามันจะต้องเหนื่อย มันไม่จำเป็นต้องครอบครองเลย เขาไม่จำเป็นต้องอยู่กับเราตลอดเวลา 24 ชั่วโมง หรือเป็นของเราตลอดไป แต่เราสามารถใช้ความห่วงใย ความคิดถึง ความโหยหา ความคะนึงหา หรือ passion ทางความฝันสื่อถึงเขาได้นะคะ รักอยู่ตรงนี้ เป็นห่วงหวังดีกับเธออยู่ตรงนี้ อธิษฐาน ส่งพลังบวกให้เธอทุกวัน ขอให้เธอมีความสุขสุขภาพแข็งแรง อย่าให้ใครมารังแกมาเอาเปรียบ มาหลอกเธอนะ นะคะ คนคนนี้หวังดีกับคุณมากๆเลย เลข1นะคะ เลข1 เลข2นะคะ และมีพลังงานของเลข10 11 12 1บวก2เป็น3 3 1 1 3 1 2 2 1 1 1 นะคะ เขาอยากบอกว่าฉันไม่เคยคิดหรอกว่าฉันจะมีโอกาสได้กลับเข้ามาอยู่ในชีวิตเธอหรือไม่ ฉันไม่เคยคิดหรอกว่าถ้าหากว่าในอนาคตฉัน move on ฉันเปิดใจแล้วจะมีใครแสนดี เข้าใจรักเขาเหมือนกับสิ่งที่คุณเคยทำให้เขาหรือไม่ แต่ตอนนี้เขารู้ว่า รักโดยไม่มีข้อแม้ รักที่มีแต่ให้ มีแต่ความห่วงใย รักคือการเสียสละ เขานั้นนะคะ ถามว่าคนคนนี้เป็นคนที่จิตใจดีอะ ไพ่ Eight of Wands ใบนี้มันเหมือนไพ่การตื่นรู้ ไพ่จิตวิญญาณ ไพ่แบบ คนที่เคร่งศาสนาเขาอยากบอกว่าเขานะ อธิษฐานร้องขอต่อพระเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าขอให้ครั้งถัดไป คราวถัดไป ถ้าหากว่าคุณยังไม่มีใคร ยังไม่ได้เป็นเจ้าของหัวใจร่างกายใคร กลับมาเถอะค่ะ กลับมาหาเขานะคะ Two of Cups ความดึงดูดมันเสมือนว่ามันเกิดขึ้น จริง เซนส์ของเขามันบอกว่า เอ๊ะ มันคล้ายๆว่าคุณจะกลับมานะคะ คล้ายๆว่าคุณจะกลับมา เพราะว่า ถ้าไม่เช่นนั้นน่ะ เขาต้อง ถ้าหากว่าคุณกับเขาอยู่กันคนละประเทศ คนละจังหวัด อยู่ไกลๆกัน เขางงว่าบางครั้งเนี่ย เรื่องราวหรือความฝันหรือเซนส์ของเขาเนี่ยมันแม่นขนาดที่ว่า เขาคิดว่าคุณเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายนะคะ หรืออะไรก็แล้วแต่อยู่ๆเขาก็เข้าไปส่องโซเชียลคุณ คนรอบข้างคุณ คุณพ่อคุณแม่ครอบครัวคุณ และมันก็มีภาพของคุณแบบ ไม่สบายน้ำมูกไหลเป็นหวัดตากแดดตัวร้อนนะคะ นู่นนี่นั่นเขารู้สึกว่าอุ๊ยทำไมเซนส์ของเขามันแม่นจังเลยทำไมความรู้สึกที่เขารับรู้ได้ว่าคุณโศกเศร้าเหงาตรมอ่ะมันสื่อถึงเขา คุณนอย คุณอยากงัวเงีย อยากอ้อน อยากจะแบบ ทำเสมือนว่าเหมือนมีเขาอยู่ตรงนั้นน่ะ เขารับรู้ได้หมดเลยค่ะ เนี่ยแหละค่ะ Soul Connection Soulmate Twin Flame คู่แท้นะคะ ที่มันไม่สามารถที่จะพรากกันออกไปได้เลยนะคะ ด้วยความรัก ความคิดถึง ความผูกพัน สิ่งดีๆที่มีให้กันและกัน เขาเชื่อว่าคุณก็ยังคงจดจำสิ่งดีๆที่เขาเคยทำให้คุณเช่นกันนะคะ ผู้หญิงผู้ชายคนนี้ออกแนวแบบว่าดำดิ่งแล้วก็ไม่ปล่อยคุณ ถ้าหากว่าวันนี้มือของคุณสองคนไม่ได้จับกันแล้วปล่อย move on แต่จิตวิญญาณของคุณยังผูกพันยังคงแบบว่ามีกันและกันคิดถึงกันร้องไห้บางครั้งน้ำตาไหลพร้อมกันเลย ก็ไม่รู้สินะ บางทีเขาอยากบอกว่าแค่เขานั่งดูซีรีส์พระเอกมิวสิกพระเอกซีรีส์หรือนางเอกหน้าตาบุคลิกคล้ายๆคุณปุ๊บเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าแบบ เอ้ย ทำไมคิดถึงคุณจังเลยอ่ะ ไม่กล้าดูต่อเลย เพราะมันเหมือนมากจริงๆ คุณอาจจะเป็นคนสวยหล่อหน้าเหมือนดารา เหมือนพระเอกนางเอกในหนังหรือว่าซีรีส์หรือละครที่เขาดู ทุกๆครั้งเวลาที่เขาเห็นคนคนนั้นเนี่ย ถ่ายทอดทางจอภาพ เขารู้สึกว่า อุ๊ย ทำไมมันเหมือนคุณจังเลย ด้านข้างก็เหมือน รอยยิ้มก็เหมือน หนวดก็เหมือน ฟันก็เหมือน ความสูง ความแบบมือใหญ่เหมือนกันเด๊ะเลย เขาเลยรู้สึกว่า โอ้โห โอ้โห ทำไมจักรวาลถึงทำให้เขาเจ็บปวดได้ขนาดนี้นะ มองคนอื่นยังคิดถึงคุณเลยนะคะ ไม่รู้ว่าเรื่องราววันนี้มันตรงกับใครจิตวิญญาณของคุณและเขาผูกพันกันมาก ไม่สามารถปล่อยกันและกันยังคิดถึงกันทุกวัน move on จากกันไม่ได้ แม้ร่างกายจะห่างไกลกันมันหลายวันหลายเพลา บางคนอาจจะเลิกกันมา 11 วัน 11 ชั่วโมง 11 สัปดาห์ หรือบางคนอาจจะเลิกกันเป็นปีแล้ว แต่ว่า ทุกๆวันทุกๆเวลาที่มีโมเมนต์ มีบริบทที่ต้องอยู่คนเดียวนั้นน่ะ ก็มีคุณอยู่ในชีวิตเขาเสมอเสมอเสมือนจริงมากเลย น่ากลัวจังเลยความรักแบบนี้มันเอากันออกจากหัวไม่ได้ มันเจ็บแสนเจ็บมันเฮิร์ต มันจุกบอกใครไม่ได้ รู้กันแค่สองคน ถ้าวันหนึ่ง พรที่เขาขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลว่าให้คุณกลับมากลับมาให้เขาได้เคลียร์ใจได้ให้เขาได้ขอโทษ เขาอยากบอกคุณว่า เธอรู้ไหมเวลาที่ฉันฝันถึงเธอนะ มันเหมือนเรื่องจริงมาก ตื่นมาฉันเหงื่อแตกบางทีฉันก็ร้องไห้เลย บางทีนะคะ เขาไปรับรู้เรื่องราวของคุณผ่านเพื่อน ผ่านคนรอบข้าง คุณติดขัดเรื่องนั้นเรื่องนี้ โดนรถเฉี่ยวตูดนะคะ แมวไม่สบาย หมาไม่สบาย หรือว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณอย่างเงี้ย คล้ายๆว่าเขาฝันมาก่อนนะว่าคุณจะเป็นเช่นนี้ แล้วไปบอกเขาว่าช่วยด้วย ช่วยด้วย อย่างนั้นอย่างนี้ แล้วพอเขามาส่องแพลตฟอร์มโซเชียลคนรอบข้างคุณแล้วเหมือนแบบ อ้าว เหมือนในฝันเลยอะ เธอทำไมเราคิดถึงเธอแบบนั้น แล้วมันเกิดขึ้นจริงล่ะ เขากลัวมากๆเลยค่ะ เขาแบบชอบเวลาที่ฝันแบบฝันดีฝันบวกฝันแบบได้ skinship หัวเราะนู่นนี่นั่น มันคงแบบถ้าเกิดขึ้นในอนาคตมันคงฟินน่าดูแต่เขาไม่ชอบเวลาที่ฝันแบบแย่ๆ ฝันว่าคุณร้องห่มร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ชอบ เขาอยากโอ๋อยากกอดอยาก support หัวใจร่างกายคุณมากๆเลยนะคะ 12 13 นะคะ 11 3 2 เป็น 55 นะคะ 3 2 1 เป็น 66 นะคะ นี่คือพลังงานของคนที่เอาคุณออกจากหัวใจไม่ได้ รักผูกพัน move on กันแค่ทางร่างกาย แต่หัวใจนั้นเหนียวแน่นเหนียวแน่นมากๆ คนคนนี้อาจจะเกิดวันเสาร์ วันศุกร์ วันอังคาร วันพุธมาแค่ 4 วัน เขาอาจจะมาแค่ 4 ปีนักษัตริย์เช่นเดียวกันนะคะ งูลิงหมาวัว เขายังบอกว่า เขาเข้าใจแล้ว รักแท้คือการให้ รักแท้คือการ support รักแท้คือการหวังดี ไม่โกรธ ไม่ริษยา ไม่นินทา ไม่สาปแช่ง รักคือพลังบวกที่ส่งถึงกัน ไม่จำเป็นต้องครอบครอง แต่ว่าแค่อวยพร แต่บางทีเขาก็เหมือนแบบแอบมัว แอบอธิษฐานว่าแบบ ถ้าว่าคุณยังโสด เขายังโสดอะ อยู่หมดกลับมาเจอกันเถอะ จักรวาลช่วยเขาด้วยนะคะ มันเป็นความรักที่งดงาม มันอิ่ม มันแบบมีลุ้น มีหวังนะคะ ของใครสักคนที่ส่งถึงคุณณตอนนี้ ลองคิดดูหลับตานึกถึงแฟนเก่าคนเก่าที่จบกันไปไม่ได้เจอ ไม่ได้ถูกตัวกัน แต่จิตวิญญาณของเขาส่งพลังงาน wisdom ใช้กฎแรงดึงดูดกับคุณทุกวันทุกเวลาที่เขาแบบอยู่เหงาๆเศร้าๆ แม้กระทั่งบางครั้งเขาอยู่กับเพื่อนฝูงอยู่กับครอบครัวคุณพ่อคุณแม่กำลังนั่งทานข้าว แกงส้มชะอมไข่ทอดอยู่ คุณพ่อคุณแม่คุณก็พูดว่า อุ๊ย ได้ข่าวว่าแฟนเก่าลูกคนนั้นน่ะชอบแกงส้มชะอมไก่ทอด ไข่ทอดนี่ จำได้ไหม คุณก็แบบจึ้งเลย กลืนนี่ส้ม กุ้งติดคอเลยค่ะ <laughs> พลังงานคือแบบ อุ๊ย แม่ ผมกำลังคิดถึงเขาอยู่พอดีเลยอ่ะ อยู่ๆแม่ก็พูดผมกินไม่ไหวเลยอ่ะ แม่ก็เหมือนแบบ โอ้ ขอโทษ ขอโทษ นะคะ เรื่องราวเหล่านี้มันมีนะคะ มันมีอยู่จริงนะคะ พลังงานคือแบบจบไปแล้ว move on ได้แค่ทางร่างกาย แต่จิตใจจิตวิญญาณนั้นปล่อยกันไม่ได้เลย หวงห่วงห่วงใยหึงคะนึงหา บางทีก็แบบแอบเก็บไป imagine จินตนาการ แอบเก็บไปฝันกับคุณด้านแบบว่านะจุดๆๆด้วยนะคะ ไม่มีใครแทนที่คุณไม่มีคุณแทนคุณไม่สามารถแทนที่ใครได้สี่ห้องหัวใจของเขาเปิด รอรับการกลับมาของคุณ และก็รักคุณอยู่ตรงนั้น ตรงนั้นบ้านเขาอยู่ตรงนั้นเขาก็ยังอยู่ที่เดิม ห้องคอนโดที่ทำงานคุณรู้อยู่คนเดียว รถของเขาทะเบียนอะไรคุณก็คงจำได้นะคะ นี่คือพลังงานของคนที่ move on ปล่อยจบความสัมพันธ์กับคุณ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณก็ตามพลังงานที่นางฟ้าบอกไปเลยนะคะ ตัว B ตัว J ตัว A ตัว U ตัว I ตัว H นะคะ ตัว R ตัว P ตัว T นะคะ Z Q Y ในชื่อนามสกุลคุณกับเขาอาจจะจบความสัมพันธ์กันไป 12 ชั่วโมง 12 วัน 12 สัปดาห์ หรือ 11 13 16 15 นะคะ นี่คือเลขราศีปีนักษัตรของคุณกับเขาหรือเปล่า และบริบทของเรื่องหากแม้ว่าตรงกับใครก็ยิ้มไปกับน้ำตา ความคิดถึงที่ใครคนหนึ่งส่งให้คุณในค่ำคืนนี้นะคะ อินนะฟึดซึ้งด้วยอินด้วยไม่รู้ว่าพูดเจ้ยเจ้าแบบนี้ออกมาได้อย่างไรก็เป็นพลังงานเป็นความสามารถพิเศษของนางฟ้าเนาะขอบคุณนะคะ ฝันดีราตรีสวัสดิ์บ๊ายบายค่ะ